สวัสดีค่ะ กุ๊กนิสสันนะคะ วันนี้กูนำรถมาส่งมอบให้กับน้องแจ็คที่จังหวัดระยองนะคะ รุ่นนี้เป็น Almera วี แอล สีดำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชุดแต่งคันนี้กันนะคะ ชุดแต่งคันนี้นะคะสเกิร์ตยังเป็น MAXIMUS นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ล้อเป็นแบบแม็กปัดเงาลาย two-tone นะคะ ได้ความแกร่งแข็งแรงนะคะ เท่ๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเราดูรอบๆคันเลยนะคะ ด้านหลังรถของเรานะคะ เราจะเลือกตัวอักษรไหนก็ได้ MAXIMUS ก็ได้หรืออย่างตัวกูเองกูจะเปลี่ยนเป็นชื่อกูเองก็ได้นะคะ ได้ไม่เกินประมาณ สิบสาม ตัวอักษรนะคะ เราเลือกได้เลย ตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เดี๋ยวไปดูรอบๆคันเลย สีดำเวลาแต่งก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากได้รถชุดแต่งเท่ๆแบบนี้สนใจโปรโมชั่นดีๆส่วนลดจัดเต็มกับพี่กุ๊กนิสสันนะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ไว้พบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ